เรื่องเล็กๆนะคะที่ทำให้คนไม่อยากเข้าเว็บไซต์ของเรานะคะเรามาดูกันว่าคืออะไร สิ่งสำคัญที่ทำให้คนอยากอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะไม่ว่าเว็บไซต์ของเราจะทำเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สิ่งนั้นคือการเลือกฟอนต์สำหรับบนเว็บไซต์นะคะก็จะมีฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ และก็ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟอนต์แบบไหนที่คนนิยมใช้ทำบนเว็บกันนะคะสำหรับฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ที่นิยมกันมากสุดจะมีอยู่ด้วยกัน2ฟอนต์นะคะฟอนต์แรกชื่อว่า Roboto นะคะเพื่อนๆก็ดูจากรูปได้เลยนะคะมันจะมีความชัดเจนแล้วก็อ่านง่ายนะคะแล้วก็ฟอนต์ที่ 2 ก็จะเป็นฟอนต์ที่ชื่อว่า Open Sans นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งฟอนต์ที่นิยมเพราะว่าจากที่เพื่อนๆดูมันก็มีความเรียบง่ายแล้วก็อ่านง่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูฟอนต์ภาษาไทยนะคะสำหรับฟอนต์ภาษาไทยที่นิยมก็จะมี2ฟอนต์นะคะชื่อว่าสารบัญกับคณิตนะคะสำหรับฟอนต์สารบัญจากที่ดูก็เป็นอะไรที่อ่านง่ายแล้วดูถึงความเรียบง่ายของฟอนต์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นฟอนต์คณิตนะคะก็จะเป็นฟอนต์ที่มีลักษณะที่เด่นชัดนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะว่าอยากได้ฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าฟอนต์ที่เป็นภาษาไทย ก็สามารถเลือกได้จากคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็เม้นถามได้นะคะถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมจากคลิปนี้นะคะหรือว่าอยากจะแชร์ให้เพื่อนที่กำลังมองหาฟอนต์ดีๆที่จะใช้ทำบนเว็บไซต์นะคะก็สามารถแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับ Pew ก็มีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งสาย web dev หรือว่าจะเป็นฝั่งของ WordPress นะคะ Pew ก็มีบริการในการรับทำนะคะแล้วก็รวมไปถึงรับเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเพิ่มฟีเจอร์หรือว่าซ่อมระบบเก่านะคะ Pew ก็รับทำส่วนนี้ด้วยนะคะ